ตัวอย่างที่ 1 จงหาปริมาตรจากการหมุนพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนี้ นี่คือพาราโบลาคว่ำ y เริ่มที่ 2 ง่ายๆนะ และเส้นตรง y เท่ากับลบ x เส้นตรง รอบเส้นตรงต่อไปนี้ไม่ต้องอินทิเกรตความหมายคือไม่ต้องแสดงว่าอินทิเกรตยังไง ถามว่าคุณเข้าใจการหาปริมาตรดีพอหรือยังนี่ผมมี 4 ตัวเลยนี่ เนี่ย 1.1.2.3.4 เนี่ย อันดับแรกคุณยังไม่รู้เลยว่าช่วงอินทิเกรตของคุณน่ะตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ หาจุดตัดให้ได้ก่อนแล้ววาดรูปซะ เห็นนะผมหาจุดตัดก่อนเลย นี่หาจุดตัดก่อนเลย y เท่ากับลบ x กำลัง2บวก2 y เท่ากับลบ x จับเข้ากันดิลบ x เท่ากับลบ x กำลัง2บวก2ผมเอามาฝั่งซ้ายหน่อยนะ x กำลัง2ลบ x ลบ2เท่ากับ0แยกตัวประกอบปกติ อะไร x ลบ2กับ x บวก1เท่ากับ0อะไรคูณจะได้ลบ2นะรวมมาได้ลบ1 x ของผมก็คือ2กับลบ1อยากได้ y แค่เอาไปใส่ในไหนก็ได้ง่ายสุดใส่ในนี้ y เท่ากับลบ x มันก็แค่เป็นสลับเครื่องหมายกันแค่นั้นเองเนี่ย จากนั้นวาดรูปซะ รู้อยู่แล้วพาราโบลาคว่ำ ผมวาดรูป y เท่ากับลบ x กำลัง2บวก2ผมขึ้นมา1 2อยู่นี่ พาราโบลาคว่ำลงมา คว่ำลงมาปึ๊บ ปึ๊บรูปนี้ เขียนนะนี่นะไอ้เส้นนี้นะ y เท่ากับลบ x กำลัง2บวก2 x y กับ y เท่ากับลบ x มันจะตัดที่นี่ และความชันมันเป็นลบมันจะทำมุมป้านอย่างนี้ นี่ง่ายๆเลยตัดตัดตัด พื้นที่ที่เขาใช้ก็ใช้ตรงนี้ พอได้พื้นที่มาเสร็จนี่จุดตัดผมเพิ่งรู้มาเมื่อตะกี้ ตรงนี้ผมจำกัดนะจากหลักให้คุณดูรูปก่อนว่าถ้าคุณเทียบ y คุณสร้างแถบนะคุณจะต้องแบ่ง2ช่วงระหว่างนี่พาราโบลากับพาราโบลาเส้นตรงกับพาราโบลามันเยอะ ถ้าคุณเทียบ x คุณสร้างแถบตั้งฉากกับแกน x คุณแค่มีพาราโบลากับเส้นตรง ผมจะเทียบ x เพื่อที่จะง่ายกว่านะผมสร้างแถบขึ้นมาเนี่ยแถบขึ้นมา สร้างมาได้เลยเนี่ยแถบขึ้นมาเล็กๆเนี่ยสร้างเข้าไป โอเคหมุนรอบอะไรบ้าง x เท่ากับลบ2นี่เลย 1.1 x เท่ากับลบ2นี่เปิดมาเลย v เท่าไหร่ล่ะลบ2อยู่ไหนลบ2อยู่นี่ ถามว่าจุดตัดตรงนี้อะไร นี่คือลบ1นะ จุดตัดตรงนี้อะไรนี่คือ2นะความหมายคือว่า x ตัดกันที่ลบ1กับ2ผมเพิ่งหาไปเมื่อกี้ลบ2มันก็ต้องเหลื่อมมาตรงนี้หน่อยนี่ลบ2หมุนรอบตัวนี้ จากที่ผมเห็น แถบขนานกับแกนหมุนแบบ shell รัศมีคือ2 pi r อินทิเกรตเลยตั้งแต่ลบ1ถึง2เพราะคุณกำลังเทียบ x อยู่ แถบเส้นอันนี้เอา x ลบลบ2ความหมายคือกับเอาระยะ x บวก2นั่นแหละ เขียนไปให้เต็มๆ x ลบลบ2นี่ แล้วก็บนลบล่างก็ง่ายแล้วเนี่ยลบ x กำลัง2บวก2ลบล่างก็คืออะไร เส้นตรงก็คือลบ x นี่ dx เห็นสมการนี้นะเห็นแล้วนะ ผมก็ขี้เกียจเพราะว่าคุณสามารถ stop หยุดดูได้ x ลบลบ2เนี่ยผมเขียนไปเลยมันคือ x บวก2ส่วนตัวเนี้ย ผมเขียนไปเลยว่ามันคือบวก x เนี่ย ลบลบเป็นบวกที่เหลือไปจัดคูณเอาผมไม่ต้องอินทิเกรตให้ดูแล้ว นี่คือง่ายหน่อย 1.2 หมุนรอบอะไร x เท่ากับ3นี่ตัวนี้ x เท่ากับ3คุณดูจากรูป2มันก็ขยับมาอีกนิดนึง x เท่ากับ3อยู่นี่ นี่คือ x เท่ากับ3อยู่ตรงนี้ แกนหมุนอยู่ทางขวาของรูป v เท่าไหร่เขียนตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยลบเอา2 พายอินทิเกรตตั้งแต่ลบ1ถึง2ผมต้องเอาแกนหมุนตั้งผมบอกแล้วลบกับตัว แถบคุณก็คือ3ลบ x ที่เหลือเหมือนเดิมผมจะลอกจากตรงนี้มาก็ได้นะมันก็แค่เอาบนลบล่างลบ x กำลัง2เนี่ยบวก2ลบล่างเนี่ยลบลบ x เป็นบวกไปเลย dx เสร็จแล้ว 1.1 กับ 1.2 เดี๋ยวต่อไป 1.3.4 ลบแป๊บหนึ่ง 1.3 นะ y เท่ากับ2ตัวนี้ อะไร y เท่ากับ2ไหนเมื่อกี้ผมลบไปแล้วจะได้ไม่งง y เท่ากับ2อยู่ไหน y เท่ากับ2อันนี้1 2พอดีเลยตรงนี้ นี่ นี่รอบเส้นนี้ นี่ลบไปก่อนก็ได้ y เท่ากับลบ x นี่คือ y เท่ากับ2หมุนรอบนี้ ปรากฏว่า y เท่ากับ2เนี่ยแกนหมุนมันอยู่เหนือรูปคุณต้องเอาแกนหมุนตั้ง แต่ประเด็นว่า แถบที่คุณมีเนี่ยมันตั้งฉากกับแกนหมุน โอเคนะแถบตั้งฉากกับแกน x ก็คือเทียบ x เนี่ยแหละ คุณจะใช้กรรมวิธีแบบ disk method หรือ washer ก็แล้วแต่จะเรียกของคุณน่ะ v เท่าไหร่ เดี๋ยวที่ไม่พอ v นี่เท่าไหร่ พาย r กำลังสองอินทิเกรตเท่าไหร่เอ่ยตั้งแต่ลบ1ถึง2 r คุณต้องเอารัศมีใหญ่ รัศมีใหญ่ความหมายคุณต้องนับจากแกนหมุนถึงฟังก์ชัน ก็คือแกนหมุนถึงตัวที่ไกลที่สุดนั่นคือถึงเส้นตรงนั่นเอง นี่รัศมีตัวแรกที่คุณจะหมุนคือคุณต้องเอาตัวนี้มาหมุน ลบกับเอาตัวนี้มาหมุน ก็ผมก็เอา2ตั้งบอกแล้วลบกับฟังก์ชันข้างล่างก็คือลบ x กำลังสองนี่หมุนละ ลบกับ เอาเส้นที่อยู่ใกล้ไปหมุนบ้าง2ลบกับอะไร ฟังก์ชันพาราโบลา x กำลังสองบวก2ตัวนี้ แล้วก็หมุนด้วยการยกกำลังสองซะ dx คุณเห็นสมการนี้แล้วนะเหมือนเดิมนะผมจะปรับรูปนิดนึงนะ เพราะว่าคุณ stop หยุดดูได้ ผมจะลบแล้ว2ลบลบ x มันก็คือ2บวก x เนี่ยแหละ2บวก x เนี่ยเสร็จแล้ว ส่วนตัวนี้ผมกระจายเข้าไปเหมือนกัน มันก็กลายเป็นบวก x แล้วก็ลบกับ2นี่ ผมก็ตัดไปเลยตึ๊กตึ๊ก2ลบ2หมดนะในที่สุดยังไงก็แล้วแต่ตรงนี้เหลือแค่ x กำลัง4นี่แค่นี้เองเนี่ยเหลือแค่นี้เองเนี่ย นี่ หมดละที่เหลือไปกระจายกำลังสองเข้ามาในนี้เอากระจายหน้ากำลังสองสองหน้าหลัง ลบตัวนี้อินทิเกรตปกติ โอเค 1.4 y เท่ากับอะไรลบ3ตัวนี้ y เท่ากับลบ3อยู่ไหนลบ3ลบ3ก็คือผมรู้แล้วว่านี่มันตัดกันที่เท่าไหร่ นี่ลบ1ลงมาตรงนี้แล้วกันผมสมมุติว่ามันอยู่นี่อ่ะลบ3เนี่ย มันจะต่ำลงมาอีกนี่คือ y เท่ากับลบ3อยู่นี่เส้นนี้ หมุนรอบแกนนี้ เหมือนเดิม แถบตั้งฉากกับแกนหมุนใช้กรรมวิธีแบบอะไร disk method pi r กำลังสองอินทิเกรตแต่ลบ1ถึง2คุณต้องเอาระยะที่ไกลสุดตั้งนี่อะไร เอาฟังก์ชันพาราโบลาตั้ง ลบ x กำลังสองบวก2เนี่ย ลบกับแกนหมุนก็คือลบ3หมุนซะ กำลังสอง ลบกับอะไร เอาเส้นตรงตั้งบ้าง ลบ x ลบกับลบ3นี่กำลังสองหมุนซะ dx สมการตัวนี้เหมือนเดิมให้กล้องซูมมาเลยนะนี่จะหยุด stop ค่อยๆเขียนก็ได้ ผมก็แค่ปรับรูปแค่นั้นเองเนี่ยไอ้ตัวนี้คืออะไรลบ x กำลังสองเนี่ยลบลบเป็นบวก2บวก3เป็น5ผมเขียนได้แล้วเนี่ยบวก5กำลังสอง อันนี้ก็เหมือนกัน ลบกับลบ x ลบลบก็เป็นบวกลบ x บวก3เนี่ยแหละ กำลังสอง ปิดวงเล็บ dx จบแล้ว หมดละ สำหรับตัวอย่างนี้